สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง และ FC ทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่สถานทูตของไต้หวันนะครับ พร้อมโดยแรงงานตี้ไปใจ๊แรงงานในไต้หวันนะครับ ก็คือผู้สูงอายุครับ อันนี้ก็ได้มารับภาษีคืนจากไต้หวันนะครับ วันนี้ก็เหมารถมากั๋นหลายคันครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้โอกาสมาถ่ายทำตวยครับวันนี้นะครับ นี่ครับสถานทูตไต้หวันครับ ใผตี้ไปทำงานตี้ไต้หวันหรือว่าอายุ 63 ปี๋ขึ้นไปครับ สามารถไปทำเรื่องขอเบิกไอ้เบี้ยตี้ผู้สูงอายุตี้เฮาเกยไปทำงานตี้ไต้หวันนะครับ เนี่ยมาทำเรื่องได้ครับ ทำเรื่องตี้ เนี่ยครับ ติดต่อได้ครับ มาติดต่อได้เลยครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสก็มากั๋นกับสามคัน สามสี่คันครับ ก็เหมารถกั๋นมาครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำครับ เนี่ยของยูทูบเบอร์ของสายปันกิ๋นเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ นี่นะครับ ก็ได้มาถ่ายทำวิดีโอครับ เพื่อหื้อป้อแม่พี่น้องตี้ว่ายังบ่ได้มาทำเรื่องขอเบิกเงินคืนนะครับ เชิญติดต่อได้ครับ ยูทูบเบอร์ครับ เชิญติดต่อตี้ยูทูบเบอร์สายปันกิ๋นเที่ยวเพื่อสุขภาพได้ครับ นี่ก็มากั๋นหลายคันครับ เนี่ยครับ มาไอ้สามรถตู้ครับวันนี้นะครับ มาทำเรื่องเบิกเงินเบี้ยคนชราหรือว่าไอ้ภาษีคืนครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาถ่ายทำตวยครับ นี่ครับที่สถานทูตของไต้หวันครับ อันนี้ก็มากั๋นตั้งแต่เจ๊าเลยครับ เพื่อมารอคิวครับ นะครับ จะใดก็ฝากช่องตวยครับ สายปันกิ๋นเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ